ครับ อ่า เสร็จแล้วหมีก็จัดไม้ตายครับ ให้บอสใส่หยิวกิ้วไปเลยนะ แล้วก็แมงกะพรุนขั้นสามครับ แมงกะพรุนขั้นสามแรง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอาไปเลยลด defense เอาไปเลย Eternity ถ้าไม่ตายรีเวนทานย่อชนเข้าไป ไปเยี่ยง สี่พันสามร้อย ครับ โอ้โห เฮลหกพัน แมงกะพรุน โอ้โหบอสสองทีตายไปสวรรค์ อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Reverse หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Tier S นะครับ ทั้ง สาม สายเลยนะ ก็มีในส่วนเอ่อ ดี พี เอส Damage แล้วก็ Support แล้วก็เอ่อ Sustain นะสนับสนุนนะครับ ตัวละครที่หมีจะมารีวิววันนี้ก็คือน้อง Eternity ก็คือ Damage S นะครับ น้องบูก็เป็น Support S นะครับ แล้วก็น้องบอลลูนก็ เป็น S ของสายสนับสนุนนะครับ อันนี้หมีจะลง สี่ ตัวนะ ตัวที่ สี่ ก็จะเป็นนางเอกนะครับ เอาไว้ถ้าเกิดสมมติมีในในตัวนี้ตายน้องก็ออกมา buff attack ได้ buff defense ได้ทั้งปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยสามารถที่จะตัดการโจมตีฝั่งตรงข้ามได้ สอง ครั้งด้วยค่อนข้างดีนะหมีก็ลงแค่ สี่ ตัวนี้แหละ เล่นได้ทุกคอนเทนต์สบายๆนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำทีละตัวที่หมีเล่นนะ เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวหมีหาของนิดนึงก็เป็นทรายทรายสามและขั้นสามนะครับ นี่ อินไซเห็นไหมมันจะมีอยู่ทั้งหมดขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนะครับ นี่หนึ่งสองสาม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นด่านไหนติดเพื่อนๆก็แค่อัพตัวละครหลักของเพื่อนๆสามตัวเนี่ย เพิ่มอินไซแค่นี้มันจะหมด status ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ไป attack พันหนึ่งแล้ว Eternity เก่งยังไงใช่ไหมครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือเป็นมี skill ตีหมู่แรง แล้วก็ตีเดี่ยวแรง แล้วก็มี skill ท่าไม้ตายที่โดนหมู่หมดเลยครับ แล้วก็ดูดเลือดของเอ่อที่ทำได้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยสมมุติ ultimate ห้าพัน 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 โดนสามตัวก็ดูดสองพันห้าร้อย สามตัวก็เจ็ดพันห้าร้อยเลยประมาณนี้นะครับ ตัวละครไม่ค่อยตายหรอกถึงถึงเวลาโจมตีเลือดลด ถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวก็หาตัว heal แรงๆมาอย่างบอลลูนมา heal ก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดไม่มีตัวจริงก็ปั้นน้องลามา heal ได้เลยนะเอามาตะ อ่าต่อไปตัวที่ สอง น้องบูนะครับ น้องบู ultimate เนี่ยเวลาโจมตีจะมีโอกาสติด stun บอสด้วย แล้วก็ติดสถานะซีดก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามใช้ ultimate ไม่ได้นะครับ แล้วก็ skill ปืนหมู่เนี่ยยิงแรงมากนะ ยิงแรงมาก แล้วก็ skill debuff เนี่ยถ้า หนึ่ง ดาวมันก็จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้ง defense แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ถ้าเกิด สอง ดาวก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้า สาม ดาวก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะต่อไปในส่วนน้องบอลลูนเนี่ยน้องบอลลูนก็คือทำทั้งทั้งฮิวหมูก็แรงนี่ฮิวหมูขั้นแรกก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็เอ่อถ้าเกิดสองดาว สองดาวเนี่ยมันจะ random บอลลูนในปาร์ตี้จะบวก defense ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือทำให้ถึกขึ้นนะครับ แล้วก็สามดาวก็จะฮิวหมูทั้งปาร์ตี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีมากใช้คำว่าดีโคตรเลยชีวิตเปลี่ยนอ่ะมีกับไม่มีอ่ะ อ่ะต่อไปตัวที่สี่นะครับก็คือนางเอกนางเอกนี่เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่า ultimate หมู่ค่อนข้างแรงแล้วก็ skill นี้ถ้าเกิดเพื่อนๆ up ไปขั้นสองมันจะตัดเกรดฝั่งตรงข้ามโจมตีเนี่ย ตัดเลยคือสองครั้งเสร็จแล้วก็ในส่วน buff มี Attack กับ Defense ก็ ขั้นสามดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีมากนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีไปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับแต่มีหมียังไม่ Insight สามนะแต่คือตอนนี้แค่เล่น Insight สองก็รู้แล้วว่าสามตัวนี้นะปั้นยาวๆจน end game ได้เลยสบายๆแบบ Easy โบเลยนะครับ แต่คือหมียังไม่ค่อยมีเวลาปั่นเท่าไหร่เพราะว่าหมีทำสิบเกมไงตอนนี้มันต้องแบ่งเวลานะมันต้องแบ่งเวลาเล่นนะครับถ้าไม่แบ่งเวลาเกมเดียวป่านนี้ end game แน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไป test ออทีมให้ดูแล้วกันนะครับสัก สองสาม รอบเนาะให้เพื่อนๆลองดูว่าเฮ้ยเผื่อเพื่อนๆมีตัวก็ลองมาเล่นแบบหมีได้รับประกันครับหมีเข้าเล่นขั้นหกยังไม่ได้นะแต่ขั้นหกหมีก็มั่นใจว่าผ่านนะทีมตอนนี้แบบ มันฮิวแรงฮิวหมูแรง อ่าเดี๋ยวหมีจะแนะนำนะครับว่าสมมุติถ้ามันมีสอง wave ใช่ไหมให้เพื่อนๆดองการ์ดสามดาวให้กับตัว damage ครับเพราะว่าพอ wave ที่สองเสร็จเพื่อนๆก็จัดการ์ดสามดาวสองใบบวกท่าไม้ตายตายทุกตัวครับอ่าเดี๋ยวหมีจะเล่นให้ดูปกติเนี่ยถ้าเกิดหมีเล่นหมีต้อง debuff ก่อนนะแต่ว่านี่หมีจะเก็บไว้ทำสามดาวนะครับ นี่หมีก็จะใช้การ์ดทิ้งไปก่อนเลยครับอะไรที่ไม่ใช้นะ
Take it easy.
เห็นป่ะ skill หมู่ของเอ่อ Eternity แรงนะดอกหนึ่งสองพันสองนี่คือขนาดหนึ่งดาวมีเคยทำการ์ดสามดาว Eternity อ่ะ skill หมู่ทีประมาณสี่พันห้า ห้าพันอ่ะแรงมากนะ เอ่อการ์ดมาไม่ค่อยดีนะครับแต่เดี๋ยวเก็บเก็บไปเรื่อยๆก่อน
Handle it gently. A little bit hot here.
อ่ะการ์ดมาแล้วขาดอีกนิดนึงนะครับขาดภาวนาอีกใบหนึ่งได้ยากอยู่ เออเดี๋ยวมีเอาการ์ดทิ้งไปก่อน อ่าเอาการ์ดทิ้งไปก่อนครับ เพื่อนๆสามารถเอาเอาเทคนิคนี้ไปเล่นได้นะดองการ์ดสามดาวให้กับตัวโจมตีแล้วก็เก็บไม้ตายไว้พอ wave สองก็ระดมใส่บอสทีเดียวหายทุกตัว <laughs> จริงๆนี่คือเทคนิคนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้งานได้นะครับบอสกูจะตายก่อนไหมเนี่ยโอ้โหตายก่อนแน่เลยว่ะ ดูทรงละ <laughs> ทำไม buff มันยังไม่มาทีวะอ่าเดี๋ยวหมีเลี้ยงไข่ก่อนแล้วกันตายแน่เลยว่ะ เออเอ้ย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  ตายไหมครับเนี่ย เออตายจริงด้วยสวยแล้วแม่งก็จะไปหาบอสแล้ว โอ้โหไม่ได้อีกแล้วอะไรวะ ทำไมมัน
Anyone offer your seat to a senior?
อ่ะอันนี้เดี๋ยวหมีจะแนะนำนะครับ วิธีการแบบผ่านด่านทุกด่านง่ายๆสมมติมันมีสอง wave ใช่ป่ะ wave แรกเนี่ยให้เพื่อนๆดองการ์ดสามดาวก่อนครับ พวก debuff พวกตัว damage โจมตีอ่ะอย่างของหมี Eternity ใช่ไหม อ่าหมีก็จะเอาท่าที่หมีแบบไม่ได้ดองอ่ะหมีก็จะใส่ไปให้หมดเลยนะครับนี่
Handle it gently.
คือเราควรเก็บท่า debuff สามดาวของบูไว้ แล้วก็ท่าโจมตีแมงกะพรุนโจมตีเดี่ยวอ่ะของ Eternity มันแรงนะหมีตีทีแปดพันหมื่นนึงอะ บอสนี่โดนทีหายอ่ะ
Hey, I'm Miss Footstep.
อ่ะเราได้ท่าภาวนามาสองนะครับ แต่ท่าอื่นเราไม่ได้ใช้เราก็จะล้างทิ้งไปนะครับ
Take it easy.
แต่จริงๆเพื่อนๆจะไม่ดองก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเทคนิคแบบผ่านแบบง่ายๆ อ้าวได้แล้วนี่ว่าหนึ่งสองขาดหนึ่งโอเคครับ ครบแล้ว ขาดแมงกะพรุนว่าคราวนี้แมงกะพรุนได้น้อยเวรกรรมเวรกรรมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเก็บการ์ดก่อน ขาดแมงกะพรุนใบหนึ่งเดี๋ยวหาแมงกะพรุนก่อน <gasps> มอนจะตายก่อนไหมครับเนี่ยเซ็งเซ็ง
Agents have guns.
พวกนายแข็งแกร่งเกินไปต้อง อ้าวได้แมงกะพรุนแล้วนี่ว่า ได้ไหมโอเคได้แล้วครับ ครบแล้วนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวมีจะขออนุญาต เฮ้ย ครบป่าวะเนี่ยเออเออเออครบแล้วครับครบแล้วโทษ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 นี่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 เนี่ยเดี๋ยวมีจะดองการ์ดให้ดูวิธีทำ เวรกรรมไม่ใช่ครับ เดี๋ยว เราต้องผสมนี่ก่อนอ่า ใช้เส้นใหญ่ให้มีประโยชน์กดเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอออันนี้ก็ได้แล้วเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันครบแล้ว สองอ่ะโอเคครับ นี่คือวิธีการรวมชิงโคโซกังเป็นยูกิไปแล้วนะตอนนี้งับงับอันนี้ก็เลื่อนมาอีกทีหนึ่ง อ่ะเห็นไหมครับทีนี้เราก็ได้การ์ดสามดาวแล้ว แล้วเราเราไป wave สองเราก็อัดอย่างเดียวเลยก็หายหมดนะครับ ประมาณนี้นะ
Gently. A little bit hot here.
ด่านที่มีสอง wave อะเพื่อนๆกะไว้เลยนะครับ อันนี้หมีก็จะโยนทิ้งไปเหมือนเดิมครับ โยนการ์ดทิ้งกึบ กึบโอเค
Easy. Radio waves are everywhere.
แล้วทีนี้ wave สองบอสก็จะมาแล้วครับ นี่เพื่อนๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะ wave หก wave เจ็ดด่านหกด่านเจ็ดก็ผ่านนะครับ อ่าเห็นไหมเนื่องจากว่าเราดองสามดาวเห็นไหมมันก็จะลดทั้งเกาะทั้งพลังโจมตีเลยทีนี้บอสกับมอนก็ทำอะไรเราไม่ได้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วหมีก็จัดไม้ตายครับให้บอสใส่หยิวกิ้วไปเลยนะ แล้วก็แมงกะพรุนขั้นสามครับแมงกะพรุนขั้นสามแรง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาไปเลยลด defense เอาไปเลย Eternity ถ้าไม่ตายรีเวนทานย่อ ชนเข้าไป ไปเยี่ยง สี่พันสามร้อย ครับโอ้โหเฮล หกพัน แมงกะพรุนโอ้โหบอสสองทีตายไปสวรรค์ เป็นไงโหดไหม combo ชุดเดียวหายครับบอกเลยนะ โอเคตามเจ้านายไป หายหมดแล้วมั้งเนี่ยเนาะเออแค่นั้นพอละ
Agents have guns.
เปี้ยงหาย <laughs> อ่ะเนี่ยครับคือการ
Nonsense.
combo ของทีม S นะ รับประกันเลยเพื่อนๆลองเล่นเลยครับ โหดจริง ถ้าเพื่อนๆสามารถจัดตัวมีตัวละครเออที่เป็น tier S ทั้ง damage ทั้ง support แล้วก็ sustain ผ่านแบบชิวๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ คือหมีเข้าใจว่าเราจะหาตัว tier S เนี่ยได้ได้สามไทยยากหมีก็เลยแนะนำว่าให้เพื่อนๆหา damage แล้วก็ sup ก่อน ได้ สองอย่างนี้ก็เล่นง่ายแล้ว ถ้าเกิด sustain ไม่มีตัว S อย่างน้องบอลลูนจริงใช่ไหม หรือน้องพ็อกเก็ตจริงๆอ่ะก็เอานางเอกมาลงเป็นตัวที่ สาม ก็ได้อ่ะเผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ อยากให้มีทำไกด์เร็วเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ